ไปติดตามอีกหนึ่งกรณีค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ สาวคนหนึ่งเธอถูกคนงานของพี่สาวของเธอเนี่ยแหละมาถ่ายภาพถ่ายคลิปขณะที่เธอกำลังอาบน้ำอยู่ปรากฏว่าเธอจับได้
ครับ
คนงานคนนี้บอกว่าอ่ะลบภาพแล้วก็หนีหายไปเลยนะคะ เจ้าตัวไปแจ้งความหลายวันแล้วคดีก็ยังไม่คืบหน้า โดยเมื่อวานนี้นะคะที่สภ.บางบัวทองนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมค่ะ มากับนางสาวเอนะคะท่านนี้แหละค่ะเป็นนามสมมุตินะคะซึ่งก็คือผู้เสียหายที่ถูกคนงานเนี่ยไปแอบถ่ายเดินทางเข้าพบพันตำรวจเอกศิรภพอนุสิริผู้กำกับสภ.บางบัวทองค่ะไปติดตามความคืบหน้าในการจับกุมตัวคนร้ายนะคะเพราะว่ากลัวว่าภาพดังกล่าวเนี่ยมันจะหลุดเข้าไปในโซเชียลเพราะว่าเจ้าตัวบอกว่าสภาพจิตใจย่ำแย่มากนะคะ นางสาวเอนามสมมุติเล่าว่าวันเกิดเหตุก็คือวันที่ 16 กันยายนเวลาประมาณทุ่มครึ่งค่ะเธอกำลังอาบน้ำอยู่ภายในห้องน้ำของสำนักงานระหว่างนั้นเนี่ยก็เห็นตรงช่องหน้าต่างมีกล้องโทรศัพท์มือถือกำลังแอบถ่ายเธอก็เลยร้องเอะอะโวยวายนุ่งผ้าออกมาก็ไปเจอกับนายวัฒนยูค่ะอายุ 19 ปีเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษนะคะนายวัฒนยูคนนี้เป็นคนงานของพี่สาวเธอเนี่ยแหละซึ่งเจ้าตัวยอมรับนะคะว่าแอบถ่ายจริงขอโทษแล้วก็ลบภาพออกจากโทรศัพท์ไปหมดแล้วพี่สาวกับพี่เขยก็ไล่นายวัฒนยูออกจากงานไปแต่ว่าตนเองกลัวไงกินไม่ได้นอนไม่หลับกลัวว่าภาพเนี่ยมันจะหลุดไปในโซเชียลก็เลยต้องเข้ามาเรียกร้องกับทางเจ้าหน้าที่ค่ะฟังเสียงผู้เสียหายกันเลยค่ะ
ครับ
กลับมาเราก็อาบน้ำปกติ แล้วเราก็ไม่ได้ทันได้สังเกตอะไรค่ะ แต่มันเป็นจังหวะที่ เราแวบไปเห็นตรงช่องหน้าต่าง แล้วเราก็เห็นโทรศัพท์ แล้วเราก็ตกใจโวยวายออกไป แล้วเขาก็วิ่งหนีไป แล้วคราวนี้เราก็ออกมาร้องขอความช่วยเหลือจากทางสารภาพในไลน์ส่วนตัวนะคะ ค่ะ
เขาไลน์มาบอกเราว่ายังไงบ้าง
เขาขอโทษที่เขา แอบดู คำขอโทษ
คือผู้เสียหายนะคะเธอบอกว่าเธอมีทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของคนร้ายด้วยจนไปร้องทุกข์ที่สำนักงานทนายคู่ใจแล้วก็ออกข่าวไปเนี่ยทางร้อยเวรก็เลยเรียกเธอเข้ามาพบนะคะแล้วก็แจ้งว่าหลักฐานที่มีไม่เพียงพอจึงไม่เข้าใจว่าเธอจะต้องนำหลักฐานอะไรชัดเจนขนาดไหนเพราะว่าถ้าหลักฐานชัดเจนมากกว่านี้ก็คงจะไม่ต้องมีตำรวจแล้วนะคะฟังเสียงกันเลยค่ะ
จรปิดเราก็มี แล้วชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรบ้านเลขที่คนร้ายเราก็มีปรากฏมันผ่านมาต้องหลายวันแล้วอ่ะไม่มีความคืบหน้าที่เป็นรูปธรรมที่มันชัดเจนเลยเมื่อวานเนี้ยครับหลังจากที่มาร้องที่สำนักงานผมก็ปรากฏเป็นข่าวออกไปทางร้อยเวรก็เพิ่งเรียก เขามาสอบปากคำเมื่อวานตอนเย็น แล้วก็พอสอบเสร็จก็บอกหลักฐานไม่แน่นอันเนี้ยผมก็ไม่เข้าใจว่าไอ้คำว่าไม่แน่นของร้อยเวรเนี่ยมันคือยังไง